นี่เป็นการเตือนครั้งสุดท้ายนะออเบีย ถ้าคิดว่าตัวเองไม่สามารถรับพลังของผมได้ ก็จงถอยไปซะ ผมคิดว่าหากออเบียรับพลังทั้งหมดไป ไม่รอดแน่นอน แต่ก็เอาเถอะ ผมถือว่าทุกอย่างเป็นการตัดสินใจของออเบียแล้ว จงรับพลังผมไปซะ จงปัดเป่าความเจ็บปวด
รังแกคนไม่มีทางสู้ได้เก่งจริงๆเลยนะเด็ดพี่ ผมจะแสดงให้ดูว่าความรุนแรงมันไม่ใช่ทางออกของชีวิต จงพิพากษา เอ้ยแล้วไปขวางทำไมเล่าออเบีย
ผมแค่จะให้เด็ดพี่ปัดเป่าความเจ็บปวดออกให้ก็แค่นั้นเอง
ร้อยวันพันกว่าเรื่องแล้วไม่บอกตั้งแต่แรกเล่า
ไม่เจ็บเลยสักนิด
หัวจะปวด
ไม่รู้ทำไมไม่ถามก่อนละเว้ย
หุบปากไปซะ